สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ พี่น้อง โดนแล้วเด้เนาะ เฮาบ่ได้มาพ้อทีมงานฟ้าบันดาลนะคะ ยังอยู่พิกัดเก่านะคะ ยังลอกหนองบ่ทันได้เสร็จนะคะ แต่ว่าพักหลังนี่บ่ค่อยได้มานะคะ ไปแล่นหกล้อก็เลยบ่ได้มาถ่ายคลิปนะคะ แต่ว่าตีเล็กนี่อาจสิจอบหลอยมาแหน่ แต่ว่าวุ้นบ่ค่อยได้มานะคะ นี่เลยหน้างาน บ่ต้องคิดหยังหลายเด้อ เบิ่งคลิปนี้ <laughs> ทีมงานนี่อย่าถามหารถดีพี่น้อง บ่มี มีแต่ข้าวคั่วหัวหอมแหน่ก็ว่าไปเนาะพี่น้อง บ่มีรถดีดอกพี่น้อง มีแต่รถฮ้าง เพราะว่าหยัง รถดีอยู่บ่ได้ ถ้ารถดีนี่อยู่บ่ได้อีหลีเด้ มันต้องมีแต่รถฮ้างๆ จั่งอยู่ได้ทีมงานนี่ หลายคนบอกว่า หลายคนเบิ่งคลิป หลายคนก็ว่า เฒ่าแก่คือบ่ซื้อรถใหม่ คือมีแต่คันฮ้างๆ ว่าซั่นว่า เฒ่าแก่นี่ซื้อใหม่บ่ได้ดอก ลาวว่า เอาคันไหนมาก็สภาพนี้ล่ะพี่น้อง แป๊บเดียว คราวเดียว ทีมงานบรรลัยจัดให้ทันที <laughs> เอฟซีส่วนหลายเขาเจ้าสิเอิ้น เขาเจ้าสิตั้งชื่อให้ว่า ทีมงานฟ้าบรรลัย ว่าซั่นว่า ดุเดือดเด้พี่น้องทีมงานนี่ คันผู้ใดเป็นเอฟซีลาวของแท้จะสิฮู้ โหด โหด โอ้ โอ้ กระบะเอียงข้างหนึ่งเลยว่ะ เออ ใส่หลายโพด ย้าน ผู้เพิ่นเป็นเอฟซีเพิ่นก็มักเนาะ คันว่าทีมงานฟ้าบันดาลนี่ถืกใจหลาย แต่ว่าถามหาเรื่องรถดีบ่มี มีแต่รถฮ้าง ลางคันขี่จนฝาท้ายหลุด คนขับยังบ่ฮู้เนาะว่าฝาท้ายหลุดเนาะ แต่ว่าเบียร์น้อยนี่จักไปไสบ่เห็นเลยเดี๋ยวนี้ เอฟซีเบียร์น้อยยังยังบ่น้อ เอา เป๋ เป๋ เบียร์น้อยสงสัยถืกไล่ออกจากกองมรดกฟ้าบันดาลแล้ว เหลือแต่น้องชายลาว โอ้ เหลือแต่พี่ชายลาว หนุ่มช้าง เหลือแต่หนุ่มช้าง หนุ่มเบียร์ไปแล้ว แต่ละคันนี่อย่าถามหาเด้อ ฝาท้ายจักถอดถิ่มไสแหน่บุ จักหลุดเสียไสแหน่ก็บ่จัก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ เสียงไผ อันนี้เป็นบรรยากาศทอยดินนะคะ โดนๆ สิได้มาเล่นนำเพิ่นเทื่อหนึ่ง พักหลังนี่แทบจะบ่ได้มาเลย น้ำใสๆ พี่น้อง อ้าว เสียงบีบแตรแล้วจวด โอ้ หวาดเสียว เบื้องหลังตี๋เล็กกะคือเก่าพี่น้อง ได้ฮ่มอันหนึ่งก็ไปยืนเว้าผู้เดียวตากแดด วุ้นนี่ได้คราวเดียวเท่านั้นล่ะ มันฮ้อน อันนี้เพิ่นก็มาอยู่หม่องฮ่มป่าๆ เขาเจ้า มันสิมีบ้านเขา บ้านน้อย บ้านน้อยไว้หม่องเครื่อง บ้านน้อยเป็นไดวะตินี่ นี่เป็นจั่งซี้ เป็นหม่องเขาเจ้าสูบน้ำขึ้นมา เพิ่นเอิ้นว่าบ้านน้อย หม่องสต็อกดินก็บ่ไกลจ้า พุ้น อยู่ใกล้ๆ นี่ล่ะ ตี๋เล็กซื้อขนมมาฝากป๋าเจาะ เอาขนมไปให้ป๋าเจาะก่อน เพิ่นฮู้จะซื้อขนมมาฝากกันเด้ โอ้ย ข่อยคือคิดฮอดเจ้าแฮงแท้ ข่อยบ่เห็นเจ้าจักเทื่อ
ยังนี่ ขนม
ซื้อขนมมาฝาก
โอ้ แน่นอนแต่ โอ้ เออ ไปเด้อ
ป๋าเจาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศทีมงานฟ้าบันดาลนะคะ บ่ได้มาโดน คือเก่าล่ะพี่น้อง บ่ต้องถามหารถดี มีแต่บักพริกข้าวคั่ว <laughs> ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ